ล้อแม็กจัดทรงให้เรียบร้อยนะฮะเป็นล้อ สิบห้า นะฮะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันลิ้นหน้ามีครบเลยพวงมาลัยตัวสปอร์ตฮะนี่ฮะสวยมากพวงมาลัยครับนี่ครับเลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน ครับตอนนี้นะฮะมาดูที่ด้านท้ายฮะสปอยเลอร์หลังชุดแต่งมีให้ครบ NISSAN Note หนึ่งจุดสอง วี แอล ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ แปดหมื่น โลเจ้าของคนเดียวรถบ้าน คันนี้ชุดแต่งรอบคันรุ่นท็อปสุดนะฮะสเกิร์ตหน้าติดตั้งมาเรียบร้อย ล้อแม็กจัดทรงให้เรียบร้อยนะฮะเป็นล้อ สิบห้า นะฮะไฟหน้าครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้นะฮะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันลิ้นหน้ามีครบเลยนะครับฝากระโปรงตัวนี้นะฮะ wrap สติกเกอร์ Kevlar มาให้ด้วยนะครับคันนี้เป็นสีออกม่วงม่วงเทาๆนะมาดูที่ภายในเป็นเบาะหนังสีดำครับนี่ฮะเบาะสีสวยครับพวงมาลัยตัวสปอร์ตฮะนี่ฮะสวยมากพวงมาลัยครับนี่ครับเลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน ครับตอนนี้นะฮะจอทัชสกรีนนะครับเกียร์ออโต้แอร์ดิจิตอลนะครับ NISSAN Note ตัวนี้นะฮะห้องโดยสาร